สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูเสือขาวครับ นี่เจ้าเสือขาว
ไอ้เจนกับลุงไก่มันคิดกูนะแม่มันที่นะ
สองโลห้านะครับลอยชนสองโลห้า
แห่ก็ให้ อีเดือนหน้าพอดีสองปี
นี่ครับไก่ลูกแซมนะครับ
เย็บเก้าไงเย็บ ที่กะอีตอนในต้นไง เย็บ
เดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวได้เห็นผลงานกันแน่นอนครับเจ้าเสือขาวนะครับ
นี่ที่หน้าลูกตัดนี้แล้วก็ใส่ให้ไว้หน้ามันยางมันจะออกนะ
ไอ้ลูกจะโต
ลูกตะโกบอกเขานั่งทุบๆเอาเม็ดออกเอาแตะเปลือกอะไง
สวยครับ
แล้วบอกก็ใส่ให้ ได้ดีอย่าง
เนื้อตัวดีจัด
แล้วก็กำลังกำลังติดกลัวเดี๋ยวใจเย็นๆ
เดี๋ยวจะได้ออกทำการแสดงเร็วๆนี้ครับ นี่ครับ
ว่าว่าว่านะ ว่านปื้อๆนะ
เม็ดมันกินดีอะทีเนี่ย
แม่ก็เลยเหมือนกันจุลี
เม็ดมันกินน้อยนะ
เหมือนกันจุลี
แต่ถ้าผลเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาบอกนะครับอ่า
แล้วนั่งใส่ครก ครกใส่ข้าวเม่าอะนะเอาเม็ดออกแล้วก็เอาเกลือมะนาวมงเลย
เพื่อนๆที่เห็นใหม่ก็ กดติดตามไว้นะครับ นี่
นั่นแหละเดี๋ยว
แม่ข้าว
เนื้อตัวแดงแป๊ด
ทิศ เวลาไอ้ตัวนะเวลา ไอ้ตัวนะ
สวยครับ สวยตัวนี้
พับไม่ได้เลยแต่ก็ต้องดึงให้มันตึงนะทิศนะ ถ้าดึงไม่ตึงก็แห้มันไม่บานใช่ไหม
มันก็บานเพราะมันเยอะ
แล้วแห่แห่ทิศอะหายไปนะ
ไม่รู้ใครเขายืมไปหยิบไปหยิบมาไม่รู้จัก
เจ้าเสือขาว
แล้วตัวมันนะ
นี่ลูกเกิดผมนะครับ อ่า
ไอ้โตไอ้ฉันไม่เคยที่ทอดบ้าน
อายุเยอะอะไรกำลังดีครับ อืม เนื้อหนัง
เออเนี่ย
เออทอดในบ่อนั่นนะ
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำการแสดงเร็วๆนี้
นะ
แต่ถ้าผลเป็นยังไงผมก็จะมาบอกให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ
แค่ ลงไปนั่นนะ
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ไอ้น้ำเข้าได้ป๋าหมู
นี่
ตอนนั้นก็ไม่ได้ขุดท่อนี่นะป๋าหมูโอ้ยนี่ทั้งนั้นเลยที่ ไอ้เรื่องนี้นะพอให้ที่เขาไม่ให้หรอก ใส่เกลือให้แต่พวกไอ้ดีพวกดีแต่ฉันทอดมันติดเลยที่แหละแต่ที่มันแห่พกกันติดชิบหายเลย
สวยครับขาเคอ อันนี้อยู่ในเล้าทรายครับ
มันแห่พกกันมันติดไม่ต้องลงไปแล้วเรา